และไม่กี่วิต่อมา เขาก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลดังออกมาจากภายในห้อง มันไหลแล้วมันก็หยุด สักพักหนึ่งมันก็ไหลแล้วมันก็หยุด สลับกันอยู่อย่างนี้ทั้งคืน เหมือนประมาณว่ามีคนเปิดก๊อกน้ำเล่น สุดท้ายครับ เขาตัดสินใจลุกขึ้นมา แล้วก็ไปเปิดไฟในห้องให้สว่าง เดินเข้าไปดูในห้องน้ำก็ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะครับ แต่เห็นว่าพื้นในห้องน้ำเนี่ยมันเปียก เขาสันนิษฐานสิ่งแรกเลยว่าก๊อกของห้องอาจจะไม่ดี คือบางทีเนี่ยมันอาจจะรั่วเอง หลังจากนั้นนั่นแหละครับ ก็เดินกลับมาที่นอน โดยตัดสินใจนอนเปิดไฟ พอเขานอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย พวกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีครับ เขาเนี่ยนอนหลับไปจนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยหลับไปตอนไหน พอตื่นเช้าขึ้นมานี่แหละครับ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว ออกไปเที่ยวกับแฟนตามปกติ หลังจากเที่ยวเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับห้อง คืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่2ครับที่เขาจะได้นอนในห้องแห่งนี้ คืนนั้นเนี่ยเขาเข้านอนหลับเวลาเดิม คือช่วงเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม เขาก็ไม่ได้กลัวกับเรื่องเมื่อคืนหรอกนะครับ เพราะว่ามันมาเพียงแค่เสียง เปิดไฟในห้องเนี่ยเดี๋ยวก็หลับไปได้ แค่ไฟในห้องสว่างเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่น่ากลัวแล้ว คืนนี้ก็เลยเปิดไฟในห้องไว้อีกครั้ง แล้วก็นอนหลับไป ซึ่งเขาเนี่ยก็นอนหลับสนิทจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 2:00 เขาก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ภายในห้อง เดินมันเป็นเสียงเหมือนคนเนี่ยเดินเอาส้นเท้าลงบนพื้นแบบเสียงดังๆ เดินแบบย่ำดังตึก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 ไป เขาก็ลืมตาขึ้นมาด้วยความงัวเงีย ซึ่งด้วยความที่ว่าแสงสว่างภายในห้องเนี่ยที่เขาเปิดไฟทิ้งเอาไว้เนี่ย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมองเห็นชัดครับ เขาลืมตาขึ้นมาก็พบว่าที่ปลายเตียงเนี่ยมันมีคนยืนอยู่ ซึ่งพอมองดูดีๆแล้วนี่แหละครับ สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือเป็นชายตัวใหญ่ๆยืนอยู่ที่ปลายเตียง แล้วกำลังเดินไปเดินมา เดินวนแบบวนอยู่ในห้องนั่นแหละครับ